กลับมาแล้วครับ ขบวน 75 กำลังจะเข้าจอดสถานีน้ำพอง 16:06 น.ครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ 7 นาทีครับผม อุ๊ย sorry ครับ
โปรดทราบอยู่รับส่งผู้โดยสาร
ตอนนี้ก็ได้เวลาออกจากสถานีน้ำพองครับ
เขาสวนกวางเป็นสถานีต่อไปครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่สถานีเขาสวนกวางครับ รถด่วน 75หยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีเขาสวนกวาง ตอนนี้ก็ได้เวลาออกจาก สถานีเขาสวนกวางครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีเขาสวนกวาง จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีโนนสะอาด เป็นสถานีต่อไปครับ ตอนนี้รถก็เข้าสู่ สถานีกุมภาวาปีครับ หยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีกุมภาวาปี
ที่สถานีกุมภาวาปี
ได้เวลาออกจากสถานีกุมภาวาปีแล้วครับ สถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งเป็นห้วยสัมภาษณ์ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่สถานีอุดรธานีครับ ขออนุญาตลงจากขบวนรถ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกแล้วนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานี ที่ 75 ออกจากสถานีอุดรธานีรับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีหนองคายครับ
สถานีต่อไปขบวน 75 จะอยู่รับส่งเป็นสถานีหนองคาย ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถเที่ยวนี้ครับ ไปแล้วครับขบวน 75 เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามานั่งกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงวันนี้เราขอขอบคุณครับ